สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 21 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกันองค์แรกนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะในองค์แรกนะ นี่พี่ๆ FC ดูนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะใน300 บาทนะ นี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์แรกนะ นี่องค์แรกนะพี่ๆนะนี่ ไปต่อกับองค์ที่2นะพี่ๆ นี่องค์ที่2จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่2นะอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ ผมดูภาพไม่เป็นนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะพิจารณาเอานะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับองค์ที่2อยู่ที่400นะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่3นะครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะพิมพ์เบตงนะพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดเบตงนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะองค์ที่3อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่4นะพี่ๆ นี่ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ 300 บาทนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่300 บาทนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆองค์นี้องค์ที่4นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่5นะพี่ๆนี่ องค์ที่5ก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะพี่ๆนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้ก็อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะครับ พี่ๆ FC ดูเอานะนี่ พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ ผมรอรับสายอยู่นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่5อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่6นะครับ นี่จะเป็นหลวงพ่อทบนะพี่ๆนะนี่หลวงพ่อทบหล่อโบราณนะพี่ๆนะ นี่พี่ๆ FC ดูเอานะครับเนี่ย นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ แป๊บนึงผมขยับไฟแป๊บนึงนะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะถ้ามันมืดหรือว่ามันไม่สว่างไงผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะนี่400 บาทนะครับเนี่ยองค์นี้นะอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ หลวงพ่อทบหล่อโบราณนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่6นะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่7นะพี่ๆ นี่จะเป็นคุณแผนบ้านกลางนะพี่ๆนะเนี่ย พี่ FC ดูเอานะครับเนี่ย นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ดูชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่7อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่7อยู่ที่300นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์ที่7อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะองค์นี้นะ องค์ที่7อยู่ที่300นะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่8นะครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะเศียรโตนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ แป๊บนึงนะครับพี่ๆผมขยับไฟแป๊บนึง นี่ อันนี้องค์ที่8นะพี่ๆนะอยู่ที่500 บาทนะพี่ๆนะผมส่องให้ดูนะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่500 บาทนะพี่ๆนะ500 บาทนะครับ นี่500 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่500นะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่500 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่8อยู่ที่500นะครับพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่500 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่8ไปต่อกับองค์ที่9นะพี่ๆ นี่จะเป็นมเหสวนนะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะเป็นมเหสวนนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับ พี่ๆ FC ดูแล้วชอบดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะองค์ที่9อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่400 บาทนะพี่ๆนะนี่400 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์ที่9อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ มาต่อกับองค์ที่10นะครับ นี่ จะเป็นนี่ของหลวงพ่อจงพี่ๆนะนี่ดูนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ จะเป็นของหลวงพ่อจงนี่นะพี่ๆนะ องค์ที่10นะพี่ๆนะ อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับ ใครชอบแบบนี้ได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่10นะพี่ๆนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ องค์ที่10อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่11นะพี่ๆ องค์ที่11ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่400 บาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะครับ องค์ที่11นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์ที่11อยู่ที่400นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่12นี่ จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทพี่ๆท่านใดชอบองค์นี้ก็300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่12นะพี่ๆ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์ที่12อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะองค์นี้นะไปต่อกับองค์ที่13ไปต่อกับองค์ที่13นะพี่ๆนะนี่ นี่ จะเป็นเหรียญเต่านะพี่ๆนะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะพี่ๆนะนี่ เป็นเหรียญเต่านะพี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่บางทีผมก็ไม่รู้จักอะไรนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC น่าจะเก่งกว่าผมนะพี่ๆนะนี่พี่ๆ FC ดูเอานะนี่ผมได้มาแบบนี้ก็ขายแบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่13ไปต่อกันองค์ที่14ครับ นี่ องค์ที่14นี่จะเป็นมีดนาคปกนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นมีดนาคปกนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะนี่ใครชอบมีดนะพี่ๆนะนี่ มีดนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะนี่มีดหน้าปกนะอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่ มีดนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่14นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่ๆนี่อันนี้เป็นด้านหน้า นี่ พี่ๆ FC ดูเอานะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ เล่มนี้ผมเอาที่400นะพี่ๆนะ นี่ มาต่อกับองค์ที่15นะพี่ๆ นี่องค์ที่15จะเป็นพระยอดธงนะพี่ๆนะเนื้อสำริดนะพี่ๆนะถอดซุ้มได้นะพี่ๆนะนี่ถอดซุ้มได้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ ถอดได้นะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่องค์ที่15นะพี่ๆนะนี่ องค์ที่15จะถอดซุ้มได้นะพี่ๆนะ องค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะนี่ ถอดซุ้มได้นะพี่ๆนะนี่ถอดซุ้มได้นะ องค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะพี่ๆนะ500 บาท นี่นะพี่ๆนะนี่ผมส่งให้ดูนะ องค์นี้ผมเอาที่500นะพี่ๆนะ500 บาทนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ จะถอดซุ้มได้นะพี่ๆนะจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆนะถอดซุ้มได้นะผมเอาที่500นะพี่ๆนะนี่สนใจโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะนี่เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะพี่ๆนะ 0925032848 นะพี่ๆนะหรือแอดไลน์มาหาผมได้ที่ 0925032848 9 นะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆหรือจะสะดวกโอนก็ได้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะนี่องค์ที่15นะพี่ๆนะ500 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่16นะครับ จะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะ องค์นี้ผมเอาที่300นะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้ผมเอาที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่ ผมเอาที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่16นะพี่ๆนะผมเอาที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่16อยู่ที่300นะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่17นะครับ องค์ที่17ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่คนไหนชอบก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ พี่ๆคนไหนชอบก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์ที่17อยู่ที่300นะพี่ๆนะนี่องค์ที่17อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ ไปต่อกับองค์ที่18นะพี่ๆ นี่องค์ที่18ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะในองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ มันจะมัวๆหน่อยนะพี่ๆนะนี่ เดี๋ยวผมเช็ดแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ นี่นะพี่ๆนะนี่เช็ดแจ่มได้แค่นี้นะพี่ๆนะ นี่จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะองค์ที่18นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ300 บาทนะครับนี่ พี่ๆ FC ดูนะนี่ ผมพยายามทำให้มันแจ่มที่สุดนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่19นะพี่ๆ นี่ จะเป็นกิ่งหน้าฤาษีนะพี่ๆนะนี่ จะเป็นกิ่งหน้าฤาษีหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่ ผมส่องให้ดูนะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆ FC ดูนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่400นะพี่ๆนะนี่400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่400นะพี่ๆนะ องค์ที่19นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่20นะพี่ๆ นี่องค์ที่20จะเป็นหลวงพ่อเงินพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะครับ นี่องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่20นะพี่ๆ นี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่21นี่ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ พี่ FC ดูเอานะครับเนี่ย ผมหามุมแจ่มๆให้ นี่ พี่ FC พี่ FC ดูเอานะพี่ๆนะนี่ นี่ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ดูเขาเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่ๆนะดูนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ องค์นี้ผมเอาอยู่ที่300 บาทครับผม300 บาทนะพี่ๆนะนี่ นี่ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่เลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่ องค์ที่21อยู่ที่300นะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่22จะเป็นหลวงพ่อเงินพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาท นี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะนี่300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่22อยู่ที่300นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่23นี่จะเป็นพระร่วงนะพี่ๆนะหลังรางปืนนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ช้าๆแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับ นี่ ต่อไปไปองค์ที่24นะพี่ๆนะเป็นองค์สุดท้ายของ EP นี้แล้วนะพี่ๆนะ นี่ องค์ที่24นะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่ นี่ ผมค่อยเลื่อนขึ้นให้นี่300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะนี่อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะพี่ๆคนไหนชอบหรือว่าสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ สำหรับ EP ที่21ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะพี่ๆนะ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง ขอลาไปณที่นี้นะพี่ๆนะสวัสดีครับ